แม้สถานการณ์การเมืองในอดีตและปัจจุบันจะแตกต่างกัน แต่หลักการการต่อสู้ของขบวนการนิสิตนักศึกษา ยังคงยึดหลักการประชาธิปไตยเป็นใหญ่ ปัจจัยที่สำคัญนะคะที่จะทำให้กระบวนการนี้ไม่ใช่อยู่ที่แค่การสนับสนุนหรือว่าการมองเห็นจากฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน หากแต่อยู่ที่ตัวนิสิตนักศึกษาเองที่ต้องร่วมกันแสดงพลังยืนหยัดต่อสู้ต่อไปนะคะ ติดตามได้จากรายงานของคุณธเนศ ศรีวิรันค่ะ
ฉันเยาว์ฉันเขาฉันทึ่งฉันจึงมาหาความหมาย ฉันหวังเก็บอะไรไปมากมายสุดท้ายให้กระดาษฉันแผ่นเดียว นี่เป็นบทกวีที่มีเนื้อหาเสียดสีสังคมที่ว่ากันว่าสามารถกระตุ้นจิตสำนึกของนักศึกษาจนนำมาสู่การเรียกร้องประชาธิปไตยในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก แต่ในปัจจุบันกระแสการต่อสู้ทางประวัติศาสตร์ระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยและฝ่ายอนุรักษ์นิยม โลกของกิจกรรมนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัย ที่ยังคงสืบสานเจตนารมณ์ในการขับเคลื่อนปัญหาเชิงโครงสร้างทางสังคมบ้างก็ไปร่วมกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมบ้างก็ยังยืนหยัดเพื่อประชาธิปไตยแต่ในสภาวะเช่นนี้จึงเกิดเป็นคำถามว่าขบวนนิสิตนักศึกษาฝ่ายประชาธิปไตยควรไปในทิศทางใด นายสุพัฒน์อาสาศรีเลขาธิการสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนนทมองว่าประวัติศาสตร์หน้านี้ไม่ใช่การนำของขบวนนิสิตนักศึกษาแต่นิสิตนักศึกษาก็ไม่ควรลดบทบาทลงไปและต้องร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงสังคมในครั้งนี้เพราะคู่ขัดแย้งทางชนชั้นเด่นชัดขึ้นอีกทั้งประชาชนมีความตื่นตัวทางการเมืองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
สิ่งที่ชัดเจนคือว่า คู่ขัดแย้งหลักทางสังคมมันชัดเจนขึ้นแล้วปัญญาชนหรือว่าคนรุ่นใหม่ในสังคมไทยเนี่ยควรตระหนักรู้และควรเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนั้นประวัติศาสตร์หน้านี้ไม่ใช่ การนำของนิสิตนักศึกษาหรือว่าคนหนุ่มสาวอีกต่อไปแต่นั่นหมายถึงว่าเราไม่ได้ลดบทบาทลงไปเราเป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องประชาชนในการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่หรือว่าในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างระบบสังคมอำนาจเก่า ที่ ฉุดลั้งหรือว่าที่กดขี่บีทาเอาเปรียบ พี่น้องชนชั้นล่างมาอยู่ตลอด
เลขาธิการสนนทมองว่าแม้นิสิตนักศึกษาจะมีแนวโน้มตื่นตัวทางการเมืองมากขึ้นแต่ลักษณะเด่นที่ต้องมีคือการดึงศักยภาพของตัวเองออกมาร่วมภารกิจประวัติศาสตร์ไม่ใช่การนั่งจิ้มแป้นหน้าจอหรือที่เรียกว่านักรบไซเบอร์เพราะประชาชนได้ออกมาสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมจนต้องสูญเสียชีวิตและร่างกาย ดังนั้นนักศึกษาในฐานะปัญญาชนควรต้องตระหนักถึงบทบาทมากกว่าที่เป็นอยู่
ถึงเวลาแล้วที่คนรุ่นใหม่คนหนุ่มสาวจะดึงศักยภาพของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องออกไปนำไม่จำเป็นต้องนำเสนอ เพียงแค่ร่วมเคลื่อนไหวเพียงแค่ร่วมต่อสู้ กับพี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตยพี่น้องที่ยืนหยัดนั่นคือการข้าวข้ามพ้นลำดับขั้นของสังคมอีกขั้นหนึ่งไปสู่สังคมที่มีเสรีภาพเพราะฉะนั้นปัญญาชนคนรุ่นใหม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะนิ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะ ถอยหลังไม่มีสิทธิ์ที่จะหยุดคิดไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะอยู่เฉยๆด้วยซ้ำไปเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น คนที่ท่านเห็นคนที่ท่าน รู้จักเขาออกมาสู้เขาร่วมออกมาเคลื่อนไหวเขาออกมาเรียกร้องซึ่งประชาธิปไตยแล้วก็สูญเสียความเป็นมนุษย์ทั้งชีวิตและร่างกายไปแล้วเพื่ออุดมการณ์การเปลี่ยนแปลงทางสังคม
เลขาธิการสนนทยังฝากข้อคิดเตือนใจไปยังนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศว่าไม่ว่าจะมีชุดความคิดทางการเมืองแบบใดท้ายที่สุดจะต้องยึดผลประโยชน์ของประชาชนและควรต้องวิเคราะห์ปรากฏการณ์ที่ผ่านมาว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมเคยให้ผลประโยชน์กับประชาชนจริงหรือไม่ พร้อมทั้งยืนยันว่าขบวนการนิสิตนักศึกษาจะเกิดขึ้นได้ต้องร่วมต่อสู้ภารกิจประวัติศาสตร์หน้านี้ร่วมกับประชาชน
ผมฝากวิงวอนเรียกร้องไปถึงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าท่านจะอยู่หนแห่งใดไม่ว่าท่านจะศรัทธาในชุดความคิดใดสุดท้ายพลังประชาชนที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจทางสังคมนั้นท่านไม่สามารถปฏิเสธอำนาจเขาได้เขามาด้วยความชอบธรรมเขามาด้วยอำนาจอธิปไตยที่เขามีอยู่ในมือหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเช่นเดียวกับท่าน ความเป็นมนุษย์ ความมีสิทธิ์ในเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยที่มีให้กันนั้น ท่านมองเถิดว่าฝั่งอนุรักษ์นิยมกับฝั่งประชาธิปไตย ฝ่ายไหน ให้คุณค่าหรือว่ายึดมั่นหลักการประชาธิปไตยมากกว่ากันฝ่ายไหนถูกเอารัดเอาเปรียบฝ่ายไหนถูกกดขี่ฝ่ายไหนถูกกระทำ ฝ่ายไหนได้รับผลประโยชน์หลังจากการเปลี่ยนแปลงหรือว่าหลังจากมวลชนเคลื่อนไหวเพื่อให้ได้ฐานการเมืองของตัวเองในสังคมนี้ ขบวนการนักศึกษาจะเกิดขึ้นได้หรือว่าจะมีบทบาทขึ้นได้ในสังคมนั้นไม่มีทางอื่นนอกจากเข้าร่วมกับการเปลี่ยนแปลงของพ่อแม่พี่น้องที่เรียกร้องประชาธิปไตยเท่านั้นเราต้องเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นในที่นั้นแล้วดึงศักยภาพความเป็นปัญญาชนของเราออกมา นั่นแหละเราจะมีบทบาทในการชี้นำหรือว่าเราจะมีบทบาทในการร่วมต่อสู้กับพี่น้องประชาชนอย่างเสรีและสมบูรณ์ในระบอบประชาธิปไตยครับ
ภาวะที่ประชาชนสามารถสั่นคลอนอำนาจชนชั้นนำฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนถึงเวลาแล้วที่ฝ่ายประชาธิปไตยทุกภาคส่วนควรต้องมีส่วนร่วมในการผลักดันให้เกิดขบวนการนิสิตนักศึกษากันอย่างจริงจังขณะที่นิสิตนักศึกษาที่มีใจรักประชาธิปไตยก็ต้องขบคิดถึงปัญหาบ้านเมืองเพื่อร่วมกันสืบทอดพลังสร้างสรรค์ประชาธิปไตยต่อสู้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ฝังรากลึกในสังคมไทยต่อไป พงษ์พิพัฒน์ภูขาวถ่ายภาพ ธเนศ ศรีวิรันทีมข่าว DNN รายงาน